ไปต่อกันที่จังหวัดเลยครับ จังหวัดเลยมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการ ในมูลนิธิคุณพุ่มประจำปี 2568 จำนวน 103 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 515,000 บาท ที่โดมอเนกประสงค์ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลยครับ นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ เป็นประธานมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการนะครับ ในมูลนิธิคุณพุ่มประจำปี 2568 พร้อมมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้เฮ็ดคุณูปการกับคนพิการจังหวัดเลย และก็เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานเด็กพิเศษและครูที่มีผลงานโดดเด่น เลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กน้อยพิเศษและผู้ปกครอง โดยมีนางสาวชนัญภรณ์ จันทวัน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลยนะครับ เหล่ากาชาดจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษานะครับเนาะ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษานะครับ ผู้ปกครองเข้าร่วมพิธี หลังจากแล้วการมอบทุนนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับ ได้เชิญพระดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนพรรณวดี องค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่ม ที่มีให้แก่ผู้เข้ารับทุน จากนั้นผู้แทนผู้รับประทานทุนนะครับ ได้อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนพรรณวดี ซึ่งผู้เข้ารับประทานทุนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตา ที่ทรงประทานทุนการศึกษาให้แก่ผู้มารับประทานทุนในเทื่อนี้ครับ
สืบเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงมีพระเมตตาพระราชทานทุนให้เด็กพิการซึ่งมีฐานะยากจนทั่วประเทศในปี 2568 จำนวน 10,633 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 53,165,000 บาท จังหวัดเลยได้รับการจัดสรรทุนให้กับเด็กออทิสติกและเด็กพิการ 103 ทุน ทุนละ 5,000 บาท เป็นเงิน 515,000 บาท เพื่อเป็นการซอยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง การจัดกิจกรรมในมื้อนี้นะคะ มีภาครัฐและภาคเอกชน ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาที่เป็นทุนสำรองและก็ทุนเพิ่มเติมพร้อมค่ะ